ไปส่งพ่อ กอดกัน กอดกันไม่เจอกันหลายวัน
บ่เอาลุงถือของคุณไปให้นะอาร์ตคุณอาร์ตอุ้มมาหลานอาร์ตอาร์ตอุ้มมาหลาน
อ่าอ่าอ่าอุ้ม
ที่จริงอะใส่กางเกงไว้ใส่
อ่าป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 า
ไปเอาอันนั้นวะอินทผลัมบ่เอาไปกินน้ำบ่
ทำอะไรเราก็
เอาอันนั้นบ่ลูก เอาอินทผลัมไปกินน้ำบ่
เอามาซุปบ่แม่เอาจากบาทก็
แม่ให้ สุก
เอาเยอะครับ
เอาไปเป็นกล้องได้ลูก
ครับ
อะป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 ะ
สิบเอ็ดโมงก็เลยไปสารคามอ๋อ
ใส่กล่องไปเลยไป
อินทผลัมสด
ค่ะ มันไม่ใช่อันนั้น
ไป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 
ใส่รถไปเลย
เอินเนี้ยบีไปไปบีไปเอินเนี้ยเอินเนี้ยบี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 
กล่องอะไรไม่รู้ยังไม่ได้เอาไปจ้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 า
อันอันเพี้ยนของมันบอกว่า นี่ว่ามันเป็นอันนี้ ทะเบียนมันมันมองมันเป็นกับลูกเสือ
เอาร้านเฮามานี่
เพราะมันทะเบียนคือกันมันลง
อุ้มร้านบัดนี้เฮาผู้ละคน จะไปส่งพ่อแล้ว คนหนึ่งเด้
เป็นยังไงอืมเป็นอะไรก่อน
แม่เหมือดให้เอานี่เด้คนหนึ่งมา
ได้บ่ลูก
จุบจุบกันจุบกันจุบลูกกัน
ได้บ่
หัวตะตื่น
อ่ะจุบกันจุบกัน
หัวตะตื่นก็เลยบ่ทันได้ซืนอัตใช้มือมือเบรก
ไปฝนตก